ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม ไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว จะลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตาก สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ยิ่งสูงยิ่งใหญ่ในพงไพรต้นยางต้นใหญ่
มหาราชนักรบที่เก่งกาจและเกรียงไกรเป็นแบบอย่างความอดทนให้คนไทยท่านคุ้มครองให้ปลอดภัยทุกเส้นทางกราบท่านแล้วพากันไปเที่ยวเขื่อนจะพาเพื่อนลงเรือไปเหนือน้ำทะเลสาบแม่ปิงสิ่งงามล้ำภาพแห่งความทรงจำประทับใจแล้วเคลื่อนย้ายต่อไปตะวันตกไปซื้อหยกทับทิมที่ริมไม้กราบเจ้าพ่อพะวอเหมือนดังเคยไม่ละเลยแม่สอด
ใหญ่มากๆประมาณ 60 คนโอบต้นนี้ สูงมาก น้ำตก ปะละคะ
ครับกับเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ครับผมนายเทพชัยเทพโยธินนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ครับขอต้อนรับนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับด้วยความ นะครับยินดียิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าอำเภออุ้มผางนั้นนะครับเป็นอำเภอ ที่อยู่ นะครับในความรู้สึกของนะครับชาวอุ้มผางแล้วบอกว่าห่างไกลนะครับจากความเจริญห่างไกลจากบ้านเมืองนะครับที่เป็นศูนย์กลางของประเทศไทยนะครับเป็นอย่างยิ่ง นะครับแต่ด้วยความห่างไกลตรงนี้นะครับการศึกษานั้นนะครับยังมีความจำเป็น นะครับสำหรับนะครับนักเรียนตามชายขอบ นะครับ การนำของท่านผู้การสมประสงค์มั่งนะนะครับ โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนั้นนะครับขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ การสรรสร้างนะครับสังคมนะครับด้วยปัญญา นะครับในส่วนนี้ เราเองนะครับเราขอทำหน้าที่ของความเป็นครูที่อยากเห็นลูกศิษย์ของนะครับของเรานั้นนะครับที่อยู่เบื้องหลังนี้นะครับเป็นคนที่มีคุณภาพมีคุณค่านะครับโดยเฉพาะคำว่ามนุษย์นะครับโดยสมบูรณ์นั้นนะครับณวันนี้โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนั้นพยายามสรรสร้างนะครับพยายามที่จะต่อเติมให้กับลูกศิษย์ของเรานะครับมีความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ นะครับณวันนี้นะครับถามว่าสมบูรณ์หรือยังนะครับผมต้องกราบเรียนนะครับท่านผู้เกียรตินะครับด้วยความเคารพว่าลูกศิษย์ของผมที่อยู่เบื้องหลังนี้นะครับเป็นเด็กด้อยโอกาสจริงๆ นะครับเด็กผู้ชายนะครับคนเดียวนะครับในคณะตรงนี้ท่านเชื่อไหมครับ เขาต้องเดินทางนะครับไกลจากจุดที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ถึง190 กิโลเมตร นะครับเพื่อที่จะมาเดินทางมาเรียนหนังสือที่อุ้มผาง นะครับจุดนี้คือจุดไหนนะครับ หมู่บ้านของเขานะครับคือหมู่บ้านช่องแปะ อยู่ติดกับอำเภอสังขละจังหวัดกาญจนบุรี นะครับต้องเดินเท้า2 วันนะครับวันที่3จึงจะ มาถึงถนนดำนะครับแล้วจึงสามารถนั่งรถมาที่โรงเรียนได้ นะครับด้วยความห่างไกลนะครับด้วยความอยากจะเรียนนะครับด้วยความมุ่งมั่นของท่านผู้อำนวยการนะครับและทีมงานของโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนั้นเรามองเห็นว่าการศึกษานั้นยังมีความสำคัญกับ ประเทศไทยกับสังคมไทยและโดยเฉพาะนะครับลูกศิษย์ของเรานั้นที่อยู่ตามชายขอบ นะครับหมู่บ้านต่างๆนะครับอยู่ห่างไกลกันมาก นะครับณวันนี้นะครับผมบอกว่าผมเองนะครับเป็นคนหนึ่งที่พยายามที่จะดั้นด้นนะครับไปคว้าการศึกษาจากในเมือง นะครับในเมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับผมขออนุญาตนำเรียนเป็นเบื้องต้นว่าเมื่อ 40 ปีที่แล้วนั้นผมต้องเดินทางด้วยเท้านะครับจากอำเภออุ้มผางไปเรียนที่อำเภอแม่สอด นะครับในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ต้องเดินเท้า 3 วัน นะครับรอนแรมไปนะครับเพื่ออยากจะเรียนหนังสือแต่พอนะครับผมโตขึ้นนะครับจบการศึกษานะครับผมเรียนสายครูมานะครับบังเอิญว่านะครับ โชคดีนะครับสอบบรรจุได้ที่บ้านเกิดของตนเอง นะครับใน 40 ปีที่แล้วณวันนี้นะครับผมมาทำหน้าที่ครูที่โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนั้น 31 ปีย่างเข้าปีที่ 32 ปีนี้ลูกศิษย์ของผมเองก็ยังต้องเดินเท้ามาเรียนหนังสืออยู่ นะครับเราบอกว่าถ้าเรามองในแง่ของการพัฒนาแล้ว 40 ปีให้หลังนั้นมันน่าจะครอบคลุมแล้ว แต่บังเอิญว่าอำเภออุ้มผางนั้นเป็นอำเภอหนึ่งที่ ห่างไกล นะครับในอดีตเราบอกตัวเองว่าเป็นดินแดนสนธยา นะครับที่ หน่วยราชการต่างๆต้องกราบเรียนเป็นเบื้องต้นว่านะครับในสมัยก่อนนั้นนะครับขึ้นชื่อว่าอุ้มผางนะครับหลายคนและหลายคราเมื่อได้รับการบรรจุที่นี่ นะครับถอนตัว นะครับไม่บรรจุนะครับสละสิทธิ์ นะครับสละสิทธิ์ นะครับด้วยความกันดารด้วยความห่างไกลและด้วยความแร้นแค้นสารพัดนะครับแต่วันนี้ นะครับโรงเรียนผางวิทยาคมนั้นนะครับ เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะเติมประกายให้กับเด็กนักเรียนนะครับเติมใจเติมปัญญาให้กับลูกศิษย์ที่อยู่ในบริเวณนะครับใกล้ๆแห่งนี้เนื่องจากว่าถ้าส่งเขาไปเรียนที่จังหวัดตากอีกเขาต้องเดินทางไปถึง248 กิโลเมตร เข้าตัวจังหวัดนะครับ เราต้องใช้เวลานะครับประมาณนะครับถ้าเป็นรถส่วนตัวนะครับก็จะประมาณ 6-7 ชั่วโมง นะครับเป็นอย่างน้อยถามว่าผู้ปกครองเขานั้นนะครับมีอาชีพเป็นเกษตรกรนะครับปลูกไร่นะครับโทษนะครับปลูกพริกทำไร่ข้าวโพดนะครับทำไร่ข้าว นะครับรายได้แต่ละปีแต่ละเดือนนั้นนะครับ เพียงพออาจจะเพียงพอกับการดำรงชีวิตอยู่อย่างสมถะนะครับอยู่อย่างนะครับเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงดั้งเดิมเลยนะครับอยู่ได้แต่ถ้าจะส่งเสียลูก บุตรหลานเข้าไปเรียนหนังสืออีกนะครับไม่สามารถที่จะนะครับเติมเต็มตรงนั้นได้นะครับโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมเลยนะครับจึงได้ดำเนินโครงการนะครับนำเด็กเหล่านี้นะครับมาเลี้ยงที่โรงเรียน นะครับจริงๆแล้วโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนั้นจะต้อง จัดการศึกษาแบบไปกลับเท่านั้น นะครับเราเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษานะครับเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ นะครับสังกัดกรมสามัญศึกษาเดิมต้องจัดการศึกษาแบบไปกลับเท่านั้นแต่บังเอิญว่า ด้วยความสำคัญด้วยในบริบทของอำเภออุ้มผางนั้นถ้าส่งต่อเด็กไปเรียนอีกนะครับก็จะมีทางเดียวครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับเด็กเหล่านี้นะครับในอดีตนั้นพี่ๆหรือพ่อแม่ที่อยากจะให้ลูกเรียนหนังสือนั้นก็คือไปเรียนที่ศึกษาสงเคราะห์ตาก นะครับที่อยู่ตัวจังหวัดตากเลยนะครับก็มีจำนวนน้อยเพราะมีโควต้านะครับในรายอำเภอรายพื้นที่อีกนะครับก็ไม่สามารถที่จะบริการได้อย่างกว้างขวางได้ นะครับเมื่อโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมมารับผิดชอบการศึกษาตรงนี้เลยนำโครงการนะครับได้ คิดโครงการว่าทำอย่างไรเด็กที่อยากเรียนจึงได้เรียน นะครับอยากเรียนจึงได้เรียนท่านครับ นะครับ ด้วยความอยากจะให้ลูกศิษย์นั้นนะครับมีการศึกษา นะครับมีแสงสว่าง ท่านผู้บริการและทีมงานนั้นจึงได้ดำเนินโครงการสร้างหอพักนะครับเอาเด็กเหล่านี้นะครับขอจากพ่อแม่มาเลี้ยงดูที่โรงเรียนเลย นะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับข้าว3 มื้อ นะครับทีมงานผู้บริการแสวงหา นะครับนี่เป็นบริบทหนึ่งนะครับที่ทางโรงเรียนเองและผมเองนะครับ ต้องนำเด็กนักเรียนมานะครับรบกวนท่านบ้างนะครับนำเสนอท่านนะครับเพื่อที่จะให้นะครับท่านนั้นได้กราบขอบพระคุณทุกท่านและก็ขอกล่าวฝากด้วยนะครับว่าหลังจากที่ท่านกลับไปนะครับยังบ้านเมืองที่ท่านรักไปเจอกับครอบครัวนะครับหรือคนที่คอยท่านอยู่นะครับด้วยนะครับด้วยความ เคารพจริงๆนะครับว่าถ้าเป็นไปได้นะครับขอกราบฝากว่าโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนั้นยังรอคอยนะครับความช่วยเหลือทุกๆด้านนะครับอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวสารไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับโดยเฉพาะมาม่าปลากระป๋องเป็นอาหารที่จำเป็นสำหรับเรามากในวันเสาร์และอาทิตย์ นะครับเนื่องจากว่าครูอาจารย์ที่จะต้องดูแลเด็กนักเรียนนั้นนะครับ474 คนในโรงเรียน นะครับต้องเลี้ยงดู3นะครับวันละ3มื้อ นะครับ474 คน บวกกับนักเรียนไปกลับอีก825 คน นะครับโรงเรียนของเรานะครับเหมือนกับว่าเป็นโรงเรียนที่โตมีเด็กนักเรียนรวมทั้งสิ้นนะครับ 1,298 คนนะครับแต่คุณครูนะครับมีอยู่38 คน นะครับคุณครูของเรา นะครับด้วยภารกิจตรง